สวัสดีครับเพื่อนๆคนบ้าเกมทุกๆคนพบกับผมนนท์ AS Gaming อีกครั้งนะครับ และอย่างเช่นเคยครับวันนี้ผมจะมา solo rank นะครับกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า maloch ในตำแหน่ง roaming support นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่เรียกว่าดาวอาถรรพ์นะครับจะขึ้นคอนได้หรือเปล่า เพื่อนในทีมเกมนี้ก็จะมีไอชานะครับ ตำแหน่งเลนกลางครับไวโอเลตเลน carry รัดนะครับเป็น offlane และ jungle เป็นสลิมนะครับมากับ skin ใหม่เลยสลิมของเรา ของที่จะออกในวันนี้ก็มีของ roam สาย damage แบบกดสร้างโล่นะครับ2รองเท้ากันสถานะครับ3เป็นดาบแดง4เป็นเคียว5เป็นดาบแดงและชิ้นสุดท้าย ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของเกมนะครับเกมนี้ผมจะออกเป็น เกาะเกิดนะครับ จะเป็นยังไงจะขึ้นคอนได้ไหม ไปรับชมพร้อมๆกันในคลิปเต็มได้เลยนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
หลีกไป ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว
อุ่นเครื่องสักนิด
จงนำข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้
Dragon and Slayer have appeared.
ความเจ็บปวดของเจ้าจะเป็นพลังให้แก่ข้า
Dragon has been defeated.
ผู้พิชิต ตายซะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
First blood! อุ่นเครื่องสักนิด An enemy has been defeated.
Double kill.
ข้ารู้สึกปลาบปลื้มกับทุกความตาย
Triple kill.
ขอโทษด้วย
Shut down. An enemy has been defeated.
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด
An enemy has been defeated.
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว
You have defeated an enemy.
ได้เวลา ความโกลาหลคือ พลังที่แท้จริง
Slayer has been defeated.
skill ultimate พร้อมแล้ว
You have defeated an enemy.
ตายซะจงนำข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
You have been defeated.
ความโกลาหลคือพลังที่แท้จริง
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
ข้าคือหายนะของพวกเจ้า
Dragon has been defeated.
An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ข้ารู้สึกปลาบปลื้มกับทุกวัน
Enemy ultimate.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ความโกลาหลคือพลังที่แท้จริง
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ความเจ็บปวดของ
Dark Slayer has been defeated.
เจ้า จะเป็นพลังให้แก่ข้า
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Double kill!
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด
สวย
เข้ามาเลย
ถอย
ระวังเขาของข้าให้ดี
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว ถอย
You have
ความโกลาหลคือพลังที่แท้จริง หายไปสัก
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
You have defeated an enemy.
จงนำข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้
Ultimate.
เข้ามาเลย
Holy Dragon has been defeated.
ข้าคือผู้พิชิต
Your team has destroyed a tower.
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับคนนี้
ถอย
An enemy has been defeated.
เข้ามาเลย
Nice assist.
Ultimate!
ตายซะ
Your team has destroyed a tower.
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด
You have
เผ่าข้าคืออบิส
onslaught.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
ความเจ็บปวดของเจ้าจะเป็นพลังให้แก่ข้าจงนำข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้ ตายซะไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว
Ultimate!
Onslaught. Shut down.
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final.
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ขอโทษด้วย
Shut down. An enemy has been defeated. Shut down.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ความเจ็บปวดของเจ้าจะเป็นพลังให้แก่ข้า เข้ามาเลยหายไปสัก ความโกลาหลคือพลังที่แท้จริง
An enemy has been defeated. Shut down.
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด เข้ามาเลย
An enemy has been defeated.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะ ถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a tower.
กลาง
ครับก็จบลงแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ
Victory!
ก็เอาชนะมาได้นะครับ ก็ค่อนข้างยากนิดนึงครับ ส่วนตัวก็เล่นกริงไปนิดหน่อยเพราะเกมนี้เป็นเกมสำคัญนะครับ จะขึ้นคอนได้ไม่ได้ก็อยู่ที่เกมนี้นะครับ เกมนี้ผมก็ได้คะแนนเป็นอันดับที่2นะครับ ส่วน MVP ก็ได้แก่ไอชานะครับ ไอชาก็ได้ MVP ไป ผมได้คะแนน 10.6 นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ ผมจะตอบทุกคอมเมนต์ครับ ส่วนวันนี้ลากันแค่นี้ก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ